อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ต้องขอบอกเลยนะคะว่าวันนี้สองเมนูที่เราจะพูดคุยกันวันนี้นะคะของเด่นซาลาเปานั้นเขาไปออกบูธค่ะที่งานมหกรรมอาหารอร่อยเลิศครัวคุณหรีดครั้งที่หนึ่งที่จัดขึ้นที่ผ่านมาได้รับเสียงตอบรับเยอะมากตอนนี้หรีดอยู่กับสองท่านด้วยกันค่ะท่านแรกนั่นคือฝ่ายการตลาดเด่นเฉาก๊วยคุณพิษณีจันทร์ศรีเจริญพลอยสวัสดีนะจ๊ะ และท่านที่สองค่ะเป็นฝ่ายการตลาดเด่นซาลาเปาคุณยาดาชัชวาลน้องสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อ่ะน้อง
ค่ะ
เด่นซาลาเปาเรารู้อยู่แล้วว่าเขาดังเรื่องซาลาเปาแต่วันนี้มาเป็นซาลาเปาทอดเพราะอะไรอย่างไรค่ะ
เราอยากจะเปิดประสบการณ์ให้กับลูกค้าหรือว่าแฟนๆที่ทานซาลาเปานึ่งอยู่แล้วได้ทดลองทานซาลาเปาที่เป็นแบบทอด
ค่ะ
โดยการนำซาลาเปาแบบนึ่งมาทอดความพิเศษของแป้งเขานะคะ จะอยู่ที่แป้งเขาจะไม่มีกลิ่นแอมโมเนียค่ะ
ค่ะ
เวลาทอดแล้วกรอบนอกนุ่มในค่ะ
ค่ะ เรามีไส้อะไรบ้าง
ค่ะ เป็นไส้หมูสับนะคะ เราคัดเนื้อหมูที่ไม่มีมันนะคะคลุกเคล้ากับส่วนผสมเครื่องเทศที่ลงตัวมากๆค่ะ
ค่ะ
แล้วถัดมาจะเป็นไส้หมูแดงนะคะ ที่มีความหวานน้อย
ค่ะ
มีความหอมของน้ำผึ้ง แล้วก็มีกลิ่นพริกไทยอ่อนๆนะคะ ถัดมาเป็นไส้ที่สามก็คือไส้เผือกแปะก๊วยนะคะ
ค่ะ
เราคัดเลือกเผือกนะคะ มาจากราชบุรีบวกกับแปะก๊วยให้ความรู้สึกว่ารักสุขภาพขึ้นมาเลยค่ะ
ค่ะ นี่คือเรื่องของเด่นซาลาเปาเป็นซาลาเปาทอด เฉาก๊วยก็ดังเล่าให้เราฟังสิจ๊ะพลอย
เรานำสองความอร่อยนะคะ ชาและเฉาก๊วยค่ะรูปแบบใหม่แบบลูกนิมิตกลมๆมารวมกันเพื่อ
ค่ะ ค่ะ
เสริมสร้างความอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ ต้องบอกว่าเฉาก๊วยนะคะ เป็นเฉาก๊วยแท้เลยค่ะเคี่ยวต้ม
ค่ะ
หกถึงแปด ชั่วโมงเลยนะคะและก็นำมาขึ้นรูปนะคะ
อืม
เป็นเฉาก๊วยเม็ดกลมๆนี้ค่ะ
ค่ะ ตัวชาเป็นยังไงจ๊ะ
เป็นชาใต้นะคะ ชาใต้จะเด่นด้วยเรื่องของกลิ่นหอมมีสีสวย ตัดกับเฉาก๊วยที่เป็นสีดำของเรานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ฉีดท็อปทองด้านบนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
สีสวยแล้วก็ยังอร่อยด้วย และนอกจากนี้นะคะ เรายังมีเฉาก๊วยแบบดั้งเดิมด้วยนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบลูกเต๋าผสมกับน้ำเชื่อมหอมๆ
ค่ะ ค่ะ เขาจะติดต่อซื้อจากเราอย่างไรจ๊ะตอนนี้
สำหรับทุกท่านนะคะ ก็ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ หรือว่าที่ Facebook เด่นเฉาก๊วยนะคะสำหรับเรื่องบูธนะคะ
ค่ะ
ก็ทักเข้ามาคุยได้ค่ะ
เอาละของเด่นซาลาเปาเลยจ๊ะ
ติดต่อมาที่เบอร์โทรศูนย์
ค่ะ
เก้า สี่ เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ หก สี่ หก ค่ะแล้วก็
ค่ะ
Facebook เด่นซาลาเปานะคะ แล้วก็ ไลน์ แอดเด่นซาลาเปาค่ะ ลองติดต่อกันมานะคะ
วันนี้หลิดต้องขอการันตีชานมเฉาก๊วยลูกนิมิต
ค่ะ
กับเด่นซาลาเปาเป็นซาลาเปาทอดให้เป็นอร่อย
เลิศ
เลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยของเด่นซาลาเปากันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญสั่งได้ที่โทร ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ หก สี่ หก และสำหรับเด่นเฉาก๊วย เชิญสั่งได้ที่โทร ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้านเด่นซาลาเปา คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ